เรื่องสั้นจากคลินิก โดยลูกไม้คนเดิม เรื่อง อึ่งน้อยหลังรั้วบ้าน บ้านจัดสรรท้ายซอยของครูแพท เป็นบ้านเงียบๆ ริมสุด ข้ามรั้วไปก็เป็นหนองน้ำธรรมชาติ รายล้อมด้วยป่าอ้อสูงท่วมหัว เวลาเย็นๆ มักได้ยินเสียงกบ เสียงอึ่งร้องขานรับกันอย่างมีชีวิตชีวา เป็นเสียงที่ครูแพทคุ้นเคยจนเหมือนส่วนหนึ่งของบ้านแก วันหนึ่งขณะที่กำลังกวาดลานสวนเล็กๆ หลังบ้าน แกได้ยินเสียงอึ่งร้องแหลมสั้น เหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ครูแพทชะงักมองไปทางพุ่มหญ้าตรงมุมรั้ว ก่อนจะเห็นภาพที่ทำให้หัวใจหล่นวูบ งูตัวหนึ่งกำลังรัดอึ่งอ่างตัวเล็กไว้แน่น ครูแพทกลัวงูจับใจ แต่ความสงสารก็ท่วมท้นไม่แพ้กัน โธ่ ไม่เอาน่าเจ้าอึ่ง แกพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะกลั้นใจคว้าไม้กวาดไม้ไผ่ แล้วฟาดลงไปใกล้ๆ งูให้เกิดเสียงดัง งูสะดุ้งหันมามองด้วยสายตาเย็นเฉียบ ก่อนจะคายเจ้าอึ่งอ่างออก แล้วหนีหายไปในกออ้อ ครูแพทวางไม้ลง หัวใจยังเต้นระรัว แต่ก็รีบย่อตัวไปดูเจ้าอึ่งน้อย มันหายใจถี่ ผิวหนังด้านข้างฉีกยาวเป็นรอยแผลแดงสด อ้าว ทำไงล่ะทีนี้ แกไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมารักษาอึ่งอ่างสักตัวเลยในชีวิต แต่ในที่สุด ครูแพทก็อุ้มอึ่งใส่กระบะเล็กๆ รีบพามาที่คลินิกหมอคิม ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก หมอครับ หมอครับ ช่วยมันหน่อยครับ หมอคิมเปิดประตูห้องตรวจออกมาแล้วชะงัก ที่เห็นในกล่องโฟมใส่อึ่งอ่างวางอยู่ในมือครูแพท คล้ายกันกับหมาแมวละมั้ง <laughs> หมอคิดในใจ ก่อนเปิดตำราดูเรื่องการหายของบาดแผลของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พลิกไปพลิกมา สุดท้ายก็ตัดสินใจว่า อ้าว หลักการมันก็เหมือนกัน เย็บไปตามขั้นตอนปกตินี่แหละ แผลถูกล้างอย่างปราณีต เข็มเล็กๆ ค่อยๆ เย็บผิวหนังอันบอบบางของเจ้าอึ่งอย่างเบามือที่สุดเท่าที่หมอจะทำได้ เมื่อเสร็จเรียบร้อย หมอคิมก็ถอนหายใจ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตสัตวแพทย์จะได้เจอเคสแบบนี้ 1 สัปดาห์ต่อมา ครูแพทเดินมาพร้อมกล่องโฟมใบเดิม หมอครับ มาละ มาตัดไหม หมอคิมเปิดฝากล่อง เห็นเจ้าอึ่งตัวอ้วนขึ้น แข็งแรงขึ้น และแผลแห้งสนิทจนแทบไม่เหลือรอย อาการดีมากเลยครับครูแพท แผลติดดีมาก ครูแพทยิ้มกว้างกว่าเดิม ก่อนจะเล่าเรื่องที่ทำให้หมอคิมถึงกับอึ้ง หมอรู้ไหม ทุกเย็นเวลาผมเดินไปหลังบ้าน หมอคิมหัวเราะ อึ่งอ่างจำคนได้เหรอเนี่ย สุดยอดเลยครับ เขานึกภาพตามอึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งกระโดดย้องย้องตามคุณครูแพทไปตามหลังบ้าน เหมือนลูกหมาตัวเล็กๆ และนั่นทำให้หมอคิมยิ้มออกมาอีกครั้ง เพราะแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆ เท่าฝ่ามือ ยังตอบแทนความเมตตาที่ได้รับอย่างบริสุทธิ์ และมันทำให้โลกใบนี้อบอุ่นขึ้น